ราคาพระแท้วันนี้จะมีพระเครื่องและวัตถุมงคลชิ้นไหน ที่มีราคาสูงและติดอันดับ1ใน 5 ของอันดับพระเครื่องที่มีราคาการเช่าหาแพงที่สุดในรอบสัปดาห์ ไปติดตามกัน แต่ก่อนที่จะไปรับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนด้วยนะครับ
ไปเริ่มต้นกันกับ อันดับที่ 15 พระพุทธชินราชเนื้อเงิน พระพุทธชินราชเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสุโขทัย หล่อด้วยทองสำริด เส้นรอบนอกพระวรกายอ่อนช้อย ชายผ้าสังคติแยกเป็นเขี้ยวตะขาบ พระขนงโก่ง พระเกศมาลาเป็นเปลวเพลิง พระหัตถ์มีปลายนิ้วทั้งสี่เสมอกัน ส่วนซุ้มเรือนแก้วทำด้วยไม้แกะสลักอย่างงดงาม คาดว่าน่าจะสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งด้วยพุทธลักษณะอันงดงามโดดเด่น พระพุทธชินราชจึงได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในประติมากรรมพุทธศิลป์ชั้นสูงของเมืองไทย และนั่นทำให้วัดในเมืองไทยหลายๆแห่ง เลือกที่จะสร้างพระตามแบบองค์พระพุทธชินราช เรียกได้ว่าพระพุทธชินราชเป็นพระพุทธรูปที่ถูกสร้างเป็นองค์จำลองมากที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ซึ่งพระพุทธชินราชเนื้อเงินองค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 6,500 บาท อันดับที่ 14 พระปิดตาหลวงพ่อทองสุข พระปิดตาของหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูง หลวงพ่อทองสุข อินทสาโร หรือพระครูนนทกิจโสพล เป็นศิษย์สืบทอดพุทธคมจากหลวงปู่กลิ่น ท่านได้สืบทอดการสร้างวัตถุมงคลต่างๆ สืบต่อจากองค์อาจารย์ในเวลาถัดมา การสร้างพระปิดตาของหลวงพ่อทองสุข กล่าวกันว่า เป็นการรวบรวมผงพุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์ของสำนักนี้ โดยเฉพาะผงหลวงปู่เอี่ยม และผงของหลวงปู่กลิ่น เป็นส่วนผสมสำคัญลงไปในการสร้างพระทุกครั้ง ซึ่งพระปิดตาหลวงพ่อทองสุของค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 9,500 บาท อันดับที่ 13 เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นที่ 3 ในเหรียญหลวงปู่ทวดเสมารุ่นที่ 3 จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2504 เป็นรุ่นที่มีจำนวนการสร้างเยอะมาก มีปริมาณเพียงพอที่จะหมุนเวียนในตลาด ทำให้การเช่าหาเปลี่ยนมือนั้นคึกคักมาโดยตลอด อีกทั้งจำนวนแม่พิมพ์ของรุ่น 3 นี้มีจำนวนมาก การสร้างในแต่ละแม่พิมพ์จะมีความเชื่อมโยงกัน จึงทำให้เกิดพิมพ์ย่อยแตกออกมาหลายสิบพิมพ์ ปัจจุบันเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ทุกรุ่นที่ทันยุคพระอาจารย์ทิมล้วนได้รับความนิยมจากนักสะสมพระเครื่องของประเทศ เพราะประวัติการสร้างชัดเจน และจำนวนของพระเครื่องหลวงปู่ทวดที่ออกมาสู่วงการ ก็มีปริมาณมากพอที่จะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนหมุนเวียนนั่นเอง ซึ่งเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นที่ 3 องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 10,000 บาท อันดับที่ 12 หลวงพ่อโสธรกรมตำรวจ 80 ปี หลวงพ่อโสธรรุ่นประวัติศาสตร์ 80 ปีกรมตำรวจ จัดสร้างโดยกรมตำรวจในสมัยพลตำรวจเอกพจน์บุญยจินดา เป็นอธิบดีกรมตำรวจในปีพุทธศักราช 2538 โดยมีการจัดสร้างทั้งหมด 3 แบบเท่านั้นก็คือ เนื้อเงิน เนื้อเงินชุบ3กษัตริย์ และเนื้อทองคำ โดยการสร้างมีดังนี้ เนื้อเงินจัดสร้างพิมพ์แปดเหลี่ยมจำนวนการสร้าง 50,000 องค์ พิมพ์ลอยองค์ทรายนวลมีจำนวนการสร้าง 200,000 องค์ และพิมพ์ลอยองค์ทรายทองประกายมีจำนวนการสร้าง 200,000 องค์ 2. เนื้อเงินชุบ3กษัตริย์ พิมพ์แปดเหลี่ยมจัดสร้าง 50,000 องค์ พิมพ์ลอยองค์มีการจัดสร้าง 100,000 องค์ และ 3. เนื้อทองคำในแต่ละพิมพ์จะมีจำนวนการสร้างพิมพ์ละ 10,000 องค์เท่านั้น ซึ่งหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจ 80 ปี องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 11,500 บาท อันดับที่ 11 ครุฑอาจารย์วราเนื้อทองคำที่วัดโพทองบางมด พระครูวิสิตวิทยาคม หรือพระอาจารย์วราปุญญวโร หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดี ด้วยที่วัดแห่งนี้มีการจัดสร้างวัตถุมงคลพญาครุฑจนได้รับการกล่าวขานถึงความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องพุทธคุณ โดดเด่นทั้งเรื่องพุทธศิลป์ การบูชาองค์พญาครุฑซึ่งเป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์ สัญลักษณ์แห่งความกตัญญู เมื่อลูกศิษย์ได้ห้อยคล้องคอแล้ว เกิดประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ แต่ก็แคล้วคลาดปลอดภัย รวมถึงหลายรุ่นจะมีประสบการณ์ต่างๆมากมาย ซึ่งครุฑอาจารย์วราเนื้อทองคำองค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 28,500 บาท และที่สุดของ 10 อันดับพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันแพงที่สุด จะมีอะไรกันบ้างนั้นที่ติดอันดับ 1 ใน 10 และเป็นที่สุดของพระเครื่อง เริ่มกันกับอันดับที่ 10 พระผงสามมิติ อาจารย์ฟั่นอาจารโร พระผงรูปเหมือนพิมพ์สามมิติ ท่านพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร ดำเนินการจัดสร้างโดยคุณสงวนค้าเจริญ และคณะศิษย์อุดรธานี ซึ่งได้ใช้ความพยายามและอุตสาหะเป็นเวลาถึง 5 ปี ในการรวบรวมมวลสาร ตลอดจนเส้นเกศาของบิดามารดาและครูอาจารย์มากถึง 19 ท่าน นำมาทำการจัดสร้างพระผงรูปเหมือนสามมิติรุ่นนี้ ซึ่งพระผงสามมิติอาจารย์ฟั่นอาจารโร องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 120,000 บาท อันดับที่ 9 เหรียญหล่อเจ้าสัวเจ้าคุณโพเนื้อดำ เหรียญหล่อเจ้าคุณโพวัดชัยพฤกษ์มาลา จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2454 เมื่อคราวหล่อพระพุทธมารชิน พระประธานในพระอุโบสถ โดยสมนาคุณแก่ผู้ที่ทำบุญในการสร้างศาลาการประเรียน ลักษณะเป็นพระเนื้อโลหะหล่อโบราณ เนื้อออกแดงเข้มและเนื้อสำริดกลับดำซึ่งเป็นเนื้อนิยม ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปพระพุทธประทับนั่งบนบัวสองชั้น ด้านข้างมีกรอบซุ้มเรือนแก้วสองเส้นขนานกัน กรอบซุ้มหยักเข้ารูป ด้านหลังเหรียญเรียบไม่มีอักขระเลขยันต์หรือตัวหนังสือใดๆ แต่มีรอยตะไบที่ตกแต่งพิมพ์ให้เรียบร้อย พุทธคุณของเหรียญหล่อโบราณเจ้าคุณโพรุ่นนี้ โดดเด่นทางด้านมหาอุด อยู่ยงคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันผี ป้องกันคุณไสยต่างๆ อย่างเป็นเลิศ ซึ่งเหรียญหล่อเจ้าคุณโพ องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 120,000 บาท อันดับที่ 8 เหรียญท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่ออิฐรุ่นแรกจำปีใหญ่จากข้อมูล เหรียญรุ่นนี้นั้น สร้างด้วยมวลสารจากเกจิดังในยุคเก่านำมาหลอมรวมจำนวนมาก และผ่านการเข้าพิธีพุทธาภิเษกหลายพิธีจนเข้มขลัง จึงทำให้เหรียญรุ่นนี้เกิดประสบการณ์ และปาฏิหาริย์เป็นที่กล่าวขวัญ และเลื่องลือในหมู่ลูกศิษย์เป็นอย่างมาก พุทธคุณโดดเด่นทางด้านแคล้วคลาด โชคลาภและเมตตามหานิยม เหรียญจำปีปี 2545 มีการสร้างทั้งหมด 6 เนื้อได้แก่ เนื้อทองคำ 80 องค์ เนื้อเงินลงยาแดง 500 องค์ เนื้อเงิน 500 องค์ เนื้อนวะ 500 องค์ เนื้อทองแดง 150,000 องค์ เนื้อตะกั่ว 150,000 องค์ และเนื้อผงพุทธคุณ 150,000 องค์ นอกจากเหรียญจำปีรุ่นแรกนี้ ก็ยังมีวัตถุมงคลของหลวงพ่ออีกหลายรุ่นที่ได้รับความนิยม ซึ่งเหรียญท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่ออิฐรุ่นแรกจำปีใหญ่ องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 210,000 บาท อันดับที่ 7 เหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอน เหรียญหลวงพ่อจันทร์หรืออุปชาจันทร์แห่งวัดบางมอน ท่านเป็นเจ้าของเหรียญหล่อที่กล่าวได้ว่าเป็นของดีราคาถูก พุทธคุณด้านมหาอุดและคงกระพันเป็นที่ต้องการของคนในพื้นที่เป็นอย่างมาก แถมยังหาชมตัวจริงได้ยากยิ่ง อีกทั้งของปลอมยังมีอยู่ทั่วไป หลวงพ่อจันทร์ท่านปฏิบัติจนแตกฉานในด้านพุทธคม เมื่อปีพุทธศักราช 2465 มหาทรัพย์เฉลยวาเรศ ซึ่งเป็นศิษย์ในหลวงพ่อจันทร์ได้ขออนุญาตหลวงพ่อสร้างรูปหล่อสำริดขนาดเท่าองค์จริง และสร้างเหรียญหล่อรูปท่านเป็นเนื้อโลหะผสมแบบทองเหลืองจำนวน 1,500 เหรียญ โดยออกให้เช่าบูชาเหรียญละ 1 บาท ด้านประสบการณ์ของเหรียญหลวงพ่อโด่งดังจนเป็นที่โจทย์ขานกันไปทั่วในเรื่องมหาอุดและแคล้วคลาดคงกระพัน ซึ่งเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนองค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 220,000 บาท อันดับที่ 6 ล็อกเก็ตอาจารย์ฟั่นอาจารโรรุ่นแรก หลวงปู่ฟั่นหรือพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร วัดป่าอุดมสมพรจังหวัดสกลนคร สุดยอดพระเกจิสายวิปัสสนากรรมฐาน หรือที่เรียกกันว่าสายวัดป่ารูปหนึ่งแห่งภาคอีสาน ที่เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชน และมีลูกศิษย์ลูกหามากมายทั่วทั้งสารทิศท่านเป็นศิษย์รุ่นแรกๆของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต แม่ทัพธรรมสายวัดป่า และยังเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระธรรมคำสอน วัตถุมงคลของพระอาจารย์ฟั่นทุกรุ่น มีพุทธคุณโดดเด่นรอบด้าน โดยเฉพาะแคล้วคลาดปลอดภัย จนเป็นที่เลื่องลือกันอย่างกว้างขวาง เป็นที่นิยมและเสาะแสวงหาอย่างสูง ในแวดวงนักนิยมสะสมพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ และหาได้ยากยิ่งในปัจจุบัน ค่าความนิยมของวัตถุมงคลอาจารย์ฟั่นนั้น มีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักล้าน ตามอายุการจัดสร้าง เจตนาของผู้สร้าง จำนวนเหรียญและประสบการณ์ ซึ่งล็อกเก็ตอาจารย์ฟั่นอาจารโรรุ่นแรก องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 240,000 บาท และที่สุดของ 5 อันดับพระเครื่องที่ได้มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันแพงที่สุด จะมีอะไรกันบ้างนั้นที่ติดอันดับ 1-5 และเป็นที่สุดของพระเครื่อง เริ่มกันกับอันดับที่ 5 เหรียญมหาลาภหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคในปีพุทธศักราช 2516 คณะกรรมการวัดช่องแค โดยพันตำรวจเอกอภัยวรดีถีได้จัดสร้างเหรียญเสาห้ามหาลาภหลวงพ่อพรหม มีพิธีปลูกเสกอย่างยิ่งใหญ่ในวันเสาร์ห้าเพื่อหาทุนสร้างศาลาการประเรียน เป็นเหรียญปั๊มทรงกลมไม่มีหู มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 2.9 เซนติเมตร จำนวนการจัดสร้าง มีการสร้างเป็นเหรียญเงิน 300 เหรียญ เหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทอง 1,000 เหรียญ เหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟ 5,000 เหรียญ และเนื้อทองแดงชุบเงินซึ่งมีจำนวนน้อย เหรียญเสาห้ามหาลาภหลวงพ่อพรหมมี2บล็อกก็คือ บล็อกมีเม็ดงาและบล็อกไม่มีเม็ดงา สาเหตุที่มีเม็ดงา เกิดจากการปั๊มเหรียญไปได้สักพัก แม่พิมพ์เกิดชำรุด จึงเกิดจุดตำหนิเป็นเม็ดงา ขึ้นข้างไหล่ซ้ายของหลวงพ่อ จึงเรียกเป็นพิมพ์เม็ดงา ซึ่งกลับกลายเป็นพิมพ์นิยมในปัจจุบัน ซึ่งเหรียญมหาลาภหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 400,000 บาท อันดับที่ 4 พระหลวงพ่อปานวัดบางนมโคพิมพ์ขี่ปลา พระเนื้อเผาของเกจิที่โด่งดังในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นั่นก็คือหลวงพ่อปานวัดบางนมโค พระเครื่องของหลวงพ่อปานนั้น ลักษณะเป็นพระเนื้อดินเผาทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีการเจียนมุมทั้งสี่ด้าน เป็นพระเครื่องที่มีการปลอมแปลงเป็นอย่างมากในปัจจุบัน นอกเหนือจากการดูพิมพ์แล้ว ผู้ศึกษาต้องเข้าใจสภาพธรรมชาติของมวลสารที่นำมาจัดสร้าง และธรรมชาติตามสภาพของพระดินเผา วัตถุมงคลของท่านล้วนเป็นที่เลื่องลือในด้านพุทธคุณอันเป็นเลิศ และได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางจากพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ พระของหลวงพ่อปานนั้น มีหัวใจสำคัญอยู่ที่ผงวิเศษ3สูตรที่บรรจุอยู่ในองค์พระทำให้มีพุทธคุณอเนกอนันต์ใช้งานสารพัดอย่างเป็นเลิศ เรียกได้ว่าเป็นกฤติยาคมแฝก ซึ่งพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโคพิมพ์ขี่ปลา องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 450,000 บาท และที่สุดของ3อันดับพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันแพงที่สุดและเป็นสุดยอดของพระเครื่องเริ่มกันในอันดับที่3พระนางพญาพิมพ์อกนูนพระนางพญาวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกหนึ่งในพระชุดเบญจภาคีสุดยอดพระเครื่องพุทธลักษณะโดยรวมจะคล้ายกันก็คือเป็นพระพุทธรูปทรงสามเหลี่ยมศิลปะสุโขทัยปางมารวิชัยพระหัตถ์ขวาพาดที่พระชานุพระหัตถ์ซ้ายวางตรงพระเพลา แบ่งแยกพิมพ์ตามเอกลักษณ์ได้ทั้งหมด6พิมพ์ก็คือพิมพ์เข่าโค้งพิมพ์เข่าตรงพิมพ์อกนูนใหญ่พิมพ์สังคติพิมพ์เทวดาและพิมพ์อกนูนเล็กวิธีการพิจารณาพระนางพญานั้นนอกจากหลักการพิจารณาเบื้องต้นเกี่ยวกับคุณสมบัติของเนื้อดินผิวขององค์พระซึ่งถูกกรัดกร่อนตามกาลเวลากรรมวิธีตัดขอบและเม็ดผดซึ่งขึ้นอยู่ทั่วไปทั้งด้านหน้าและด้านหลังองค์พระแล้วยังต้องพิจารณาเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละพิมพ์ดังที่กล่าวไปซึ่งจุดตำหนิแม่พิมพ์ของพิมพ์ต่างๆทั้ง6พิมพ์จะมีความต่างออกไปต้องใช้ความชำนาญและการเรียนรู้จนกว่าจะหาพระแท้ที่หายากยิ่งได้สมใจสักหนึ่งองค์ซึ่งพระนางพญาพิมพ์อกนูนองค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพมีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 550,000 บาท อันดับที่2หนุมานหลวงพ่อสุนวัดสารกุลย้อนไปเมื่อครั้งที่หลวงพ่อสุนยังเป็นพระลูกวัดท่านได้ปลูกต้นไม้ไว้ในบริเวณกุฏิ2ชนิดก็คือต้นรักและต้นพุทธซ้อนและมันดูแลรดน้ำโดยนำน้ำสะอาดมาทำเป็นน้ำมนต์เพื่อรดต้นไม้ทั้งสองทุกครั้งจนเจริญเติบโตกระทั่งเมื่อท่านได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสจึงเข้าใจกระจ่างว่าเหตุใดท่านจึงให้ความสนใจดูแลต้นไม้ทั้งสองนี้เป็นพิเศษเมื่อต้นไม้เจริญเติบโตท่านจึงดูฤกษ์ยามทำพิธีพลีและสังเวยแล้วลงมือขุดด้วยตนเองจากนั้นนำไปตากจนแห้งแล้วให้ช่างแกะเป็นรูปหนุมานจนหมดรวบรวมห่อด้วยผ้าขาวใส่บาตรเพื่อปลุกเสกในกุฏิจนถึงวันเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นวันแรงท่านก็จะเข้าไปปลุกเสกในอุโบสถจนครบถ้วนกระบวนการจึงเก็บไว้แจกจ่ายแก่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาและผู้ที่ถวายปัจจัยในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดหนุมานแกะของหลวงพ่อสุนสามารถแบ่งได้ออกเป็น2พิมพ์ก็คือพิมพ์หน้าโขนและพิมพ์หน้ากระบี่ซึ่งพิมพ์หน้าโขนจะเก็บรายละเอียดต่างๆจนครบถ้วนทำให้มีความสวยงามและแลดูเข้มขลังยิ่งนักส่วนพิมพ์หน้ากระบี่เป็นแบบเรียบง่ายไม่ค่อยมีเครื่องเครามากมายแต่ก็คงความงดงามในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งหนุมานหลวงพ่อสุนวัดสารากุลองค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพมีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 900,000 บาท และที่สุดของพระเครื่องที่ได้มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันแพงที่สุดและเป็นสุดยอดของพระเครื่องในสัปดาห์นี้ได้แก่ พระปิดตาหลวงพ่อทับยันยุ่งเนื้อสำริดหลวงพ่อทับท่านได้สร้างพระปิดตามหาอุดไว้หลายเนื้อได้แก่เนื้อสำริดเงินเนื้อชินตะกั่วเนื้อเมฆพัดเนื้อสำริดแบบขันลงหินเนื้อผงคลุกลักและเนื้อแร่บางไผ่ พระปิดตามหาอุดพิมพ์ยันยุ่งเป็นพระปิดตานั่งสมาธิเพชรขาไขว้มีพระกร3คู่โดยคู่ที่1ยกขึ้นปิดพระพักคู่ที่2ยกขึ้นปิดพระกันคู่ที่3ล้วงลงปิดทวารหนักและทวารเบาหากมีคู่ที่4ก็จะปิดพระนาภีหรือสะดือด้านหลังขององค์พระตรงกลางจะเป็นยันด้านล่างจะมีอักขระว่านะมะพะทะมนต์เสน่ห์ของพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองถือได้ว่าเป็นพระปิดตาเพียงสำนักเดียวที่มีพิธีการสร้างอย่างประณีตที่สุดโดยเป็นการสร้างขึ้นด้วยการปั้นหุ่นขี้ผึ้งทีละองค์จากนั้นจึงปั้นตัวยันขึ้นมาเบ้าหล่อพระปิดตาวัดทองทำแบบเบ้าหล่อละลายตัวหุ่นขี้ผึ้งจะละลายไปด้วยเมื่อเทโลหะหลอมลงไปในเบ้าทีละเบ้าจึงทำให้พุทธลักษณะขององค์พระจะออกมาไม่เหมือนกันแบบฝาแฝดแต่จะมีลักษณะคล้ายคลึงกันได้บ้างในบางองค์เท่านั้นเองซึ่งพระปิดตาหลวงพ่อทับยันยุ่งเนื้อสำริดองค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพมีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 1,800,000 บาท และทั้งหมดนี้ก็คือราคาการเช่าหาเปลี่ยนมือของพระเครื่องและวัตถุมงคลยอดนิยมที่ทางราคาพระแท้ได้รวบรวมข้อมูลนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมและศึกษากัน ในสัปดาห์หน้าจะมีพระเครื่องและวัตถุมงคลยอดนิยมอะไรที่ได้เข้ามาอยู่ในการจัดลำดับของราคาพระแท้คอยติดตามรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
เอาละครับสำหรับโปรโมชั่นของหนังสือพระเครื่องเมืองไทยร้อยล้านยอดนิยมเล่ม2มาแล้วครับ ผมจัดโปรโมชั่นสำหรับ นะครับผู้ที่จะคิดว่าเป็นการลงทุน ผมจัดโปรโมชั่นชุดพิเศษซุปเปอร์ VIP เลยนะครับท่านจองหนังสือพระเครื่องเมืองไทยเล่ม2นะยอดนิยมนะชุดโปรโมชั่นคือ5เล่ม ผมแถมนี่ครับ เล่ม1 1เล่มทันที เล่ม1เนี่ยตอนนี้มูลค่าเล่ม1 6,000 บาท ผมแถมให้เลยนะครับให้แค่100ชุดเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมมีหนังสือเนี่ยนะครับประมาณ100กว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้ท่านหมดไม่ได้ผมมี100ชุดนะครับ สต็อกนี้เป็นสต็อกชุดแรกนะครับไม่ได้พิมพ์เสริมนะเป็นสต็อกชุดแรกนะครับ5เล่ม 12,500 บาทนะครับ5เล่ม 12,500 บาทและแถมหนังสืออันนี้1เล่มทันทีเล่ม1 1เล่มทันทีท่านจะไปหาที่ไหนครับไม่มีอีกแล้วรีบจองครับโปรโมชั่นมีแค่ หมดแล้วหมดเลยโปรโมชั่นมีแค่100เล่มหมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้วนะครับผมต้องบอกว่าเอาแค่100ท่านแรก100ท่านแรกเท่านั้น5เล่มนะครับ5เล่ม 12,500 บาทแถม เล่ม1 1เล่มนะครับและถ้าท่านจองปกติเนี่ยจะบวกค่าส่งเล่มละ300 5เล่มบวกค่าส่ง500ครับทั้งหมดเลยพร้อมส่งเลยนะครับทักเข้ามาเลยครับทักเข้ามาเลยทักเข้ามาตามรหัสเลยนะครับ E24 E24 กดมาเลย E24 ใส่รหัสมาเลยครับ E24 แล้วจำนวนกี่ชุด1ชุด2ชุด3ชุดสำหรับนักลงทุนเท่านั้นผมบอกให้ลงทุนหนังสือผมยังไงก็กำไรผมการันตีได้เลยนะครับโอเคครับรีบจองเข้ามาแล้วครับหมดแล้วหมดเลยครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับ การออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร 02 953 5587 สนใจติดต่อโฆษณาโทร 087 349 6028